สวัสดีครับพบกับผมนะครับ waygrit นะ วันนี้ก็จะมารีวิว xilonen กัน เป็นตัวละครที่มาได้เมื่อไม่นานนี้เองนะ ซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นตัว buff ที่โหดเอาเรื่องอยู่นะ จะเป็นยังไงกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะ แล้วไปลุยกันไป การเล่น xilonen นะครับ ซึ่งเรื่องของ skill เนี่ย xilonen จะทำการพุ่งไปข้างหน้า และจะมีเครื่องเก็บตัวอย่างขึ้นอยู่ข้างๆของตัว xilonen 3 อันนะ ซึ่งเครื่องเก็บตัวอย่างนั้นทำอะไรได้ สังเกตจากสีแต่ละสีนะครับ ซึ่งสีเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตามธาตุตัวละครที่อยู่ในทีมนั่นเองนะ ซึ่งเครื่องเก็บตัวอย่างจะมีไว้ลดต้านทานธาตุ 9% เลยนะ ตามสีของธาตุเครื่องเก็บตัวอย่างนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเราอัพพรสวรรค์ถึงเวล10เนี่ยลดได้ตั้ง 36% เลยนะ โอ้แม่เจ้าเยอะมากๆ แต่เมื่อเรากด E โดนมอนแล้วเนี่ย จะทำการลดต้านทานธาตุทันทีเลยตามสีของเครื่องเก็บตัวอย่างนะครับ ขอมาเฮดนิดนึงนะ ตัวซิโรเนนเนี่ยจะไม่ลดไม้ลมนะครับ ซึ่ง ulti เนี่ย xilonen จะทำการสวมบทเป็นดีเจโย เย่เย่วันนี้จะมารีวิว xilonen แม่สาวเสือแฮ่ไม่ใช่ หยอกหยอกหยอกเข้าเรื่องกันดีกว่า และจะทำ damage หินเป็นวงกว้างนั่นเองนะ แต่จะมี 2 กรณีนะครับ ก็คือในกรณีแรกถ้าเราอยากจะเอามาฮิวต้องมีเครื่องเก็บตัวอย่างอย่างน้อย 2 อันนะครับ ที่ไม่ใช่ธาตุหินนะ เอาง่ายๆก็คือจะมีธาตุไฟน้ำแข็งไฟฟ้าก็ได้นะ แต่ไม่ใช่ธาตุหินนะครับ เจ๊ก็จะทำการฮิว 104% ของพลังป้องกันเลย แต่เมื่ออยู่ในทีมที่มีธาตุหิน 3 ตัวเนี่ย เขาจะไม่ฮิวแล้วนะ แต่จะทำ damage หินแทนก็จะเป็น 281% ของพลังป้องกันเลย ซึ่งมันแรงมากๆ เวลาในการจัดทีมเนี่ย อย่าลืมเช็คด้วยนะครับว่าตัวหินในทีมมี 3 ตัวไหม ตัวธาตุที่ไม่ใช่หินมี 3 ตัวไหม อย่าลืมกันเดินในเรื่องของอันนี้ ส่วน skill ติดตัวเนี่ย อันแรกนะครับ เมื่อซิโรเนนอยู่ในสถานะพรวิญญาณราตรีธาตุซิโรเนนมีเครื่องเก็บตัวอย่าง และมีธาตุที่ไม่ใช่ธาตุหินอย่างน้อย 2 อันเนี่ย เมื่อทำการโจมตีปกติ หรือตีลงพุ่งจากอากาศ จะได้รับค่าพรวิญญาณราตรีเป็น 35 หน่วยเลย และถ้าในทีมมีธาตุหินทั้งหมด 3 ตัวเนี่ย การตีปกติ หรือการพุ่งลงจากอากาศจะทำ damage เป็น 30% เลยนะ แต่ซิโรเนนเนี่ยเป็นสาย damage ได้นะครับ อันที่ 2 เนี่ย ขณะที่ซิโรเนนอยู่ในสถานะพรวิญญาณราตรีเมื่อค่าวิญญาณราตรีของซิโรเนนเต็มเนี่ย จะเกิดเอฟเฟกต์วิญญาณประทุ ซึ่งวิญญาณประทุเป็นแบบไหน เวลาเราตีเนี่ย มันจะเกิดเส้นวงข้างๆ ที่เด้งกลางจอนะครับ โดยเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้งเลยนะ ในทุก 14 วิ เมื่อตัวละครอยู่ในทีม ที่อยู่ใกล้เคียงทำให้เกิดวิญญาณราตรีปะทุเลย พลังป้องกันของซิโรเนนจะเพิ่มขึ้นไปอีก 20%เป็นเวลา 15 วินะครับ สรุปนะครับซิโรเนนไปกับทีมไฟ น้ำแข็งไฟฟ้าได้นะครับไม้ลมไม่ได้ผลนะอย่าลืมส่วนตรงนี้ด้วยทีมนะครับซึ่งแน่นอนว่าซิโรเนนจัดทีมได้โคตรเยอะมากๆเอามากๆเลยนะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างทีมแบบคร่าวๆกันนะครับทีมนั้นไม่มีความซับซ้อนอะไรทีมแรกนะครับเอาเป็นแบบนี้ก็จะมีนาเวียซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรามี buff ลดธาตุไปด้วยเนี่ย damage จะแรงขนาดไหนโหมหาเทพเลยนะก็คืออีก2ตัวก็จะอาจจะเป็นฟูริน่าหรือจะเป็นเบนเน็ตก็ได้นะหรือจะเป็นคาซึฮะก็ได้นะ เอามาเปลี่ยนแทนเบนเน็ตก็ได้นะซึ่งแน่นอนว่าเอาคาซึฮะมาเนี่ยเราได้ทั้ง buff ทีมแล้วก็ลดต้านทานธาตุ 40% เลยนะแต่ คาซึฮะถ้าจะลดต้านทานธาตุได้ต้องใส่แฟกลมนะครับถึงจะลด 40% เลยบอกเลยนะครับว่าทีมนี้เนี่ยคือโคตรมหาเทพเลยนะสำหรับทีมนี้ทีมต่อมานะครับก็จะเป็นทีมของพี่นิวเลยซึ่งปกติพี่นิวเนี่ยเขาก็จะตีแรงอยู่แล้วและยิ่งมีซิโรเนนมาเสริมเลยเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะคิดแรงโคตรเดี๋ยวผมก็จะมาลองทีมให้ดูด้วยนะก็คือก็จะมีพี่นิวฟูริน่าโดยปกติแล้วเนี่ยพี่นิวกับฟูริน่าเล่นด้วยกันได้อยู่แล้วอีกตัวก็จะเป็นคาซึฮะซึ่งเอามาช่วยในเรื่องของลดธาตุแล้วก็ buff ทีมไปด้วยนะทีมไรเดนก็ไปได้นะก็จะเป็นไรเดนเอามาเปิด ulti ฟันยับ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 เลยนะแล้วก็เยหลานเอามากด ulti ช่วย sup ไรเดนนะฟูริน่าคนดีคนเดิมอีกแล้วสำหรับทีมนี้ทีมโมลานี่นะครับโมลานี่เนี่ยเขาก็เก่งกับทีมละเหยอยู่แล้วก็จะเป็นโมลานี่เซงหลิงหรือเยหลานก็ได้นะหรือจะเป็นซิงชิวก็ได้นะสำหรับตัวที่3ทีมท่านพ่ออเล็กคิโนนะครับซึ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยยังไม่หมดเลยนะทีมของซิโรเนน ก็คือก็จะมีท่านพ่อเยหลานซึ่งไปด้วยกันได้ดีมากๆหรือจะเปลี่ยนเยหลานเป็นซิงชิวก็ได้หมดนะอีกตัวก็จะเป็นตัว sup ก็จะเป็นเบนเน็ตหรือคาซึฮะก็ได้นะทีมสามหินก็ได้นะครับซึ่งก็จะมีนาเวียอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกเลยแล้วก็เชียวลิเอามา sup นาเวียเนาะแล้วก็ตัวฟรีอีกตัวที่ไม่ใช่ธาตุหินก็จะเป็นฟูริน่าก็ได้ฟิกก็ดีนะสำหรับทีมสามหินทีมฮูเต่านะครับปกติฮูเต่าเนี่ยเขาลดเลือดอยู่แล้วแล้วการมาของซิโรเนนเนี่ยแล้วมาช่วยในเรื่องของฮิวง่ายๆเลยอมตะนิรันดร์นั่นเองนะสำหรับฮูเต่า อีก2ก็จะเป็นเยลานก็ได้เยลานนี้ปกติเล่นกับฮูเต่าเนี่ยคือเข้าขากันมากเพราะฮูเต่าเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าฮูเต่าเก่งกับทีมละเหยนะครับอีกตัวก็จะเป็นตัว support อย่างคาซึฮะคนดีคนเดิมอีกแล้ว สุดท้ายนะครับก็จะเป็นทีมน้ำแข็งตึงๆเลยจ้าก็จะมีอายากะฟูริน่าอีกตัวก็จะเป็นสล็อตฟรีก็จะเป็นคาซึฮะก็ได้เอามา buff ทีมเอามาลดต้านทานธาตุ monster แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเบนเน็ตก็ได้หรือจะเป็นฟูริน่าก็ได้นะสำหรับทีมน้ำแข็งนะ พอก่อนไม่งั้นยาวแน่นอนนะก็ผมก็พูดทีมคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะอาวุธนะครับซึ่งซิโรเนนเนี่ยใส่อาวุธประจำตัวดีสุดเลยให้ค่าป้องกันเยอะมากๆตั้ง 82% เลยนะ Status ทำอะไรได้ หลังจากการโจมตีปกติ หรือโจมตีพุ่งลงจากอากาศจะได้รับบทเพลงแห่งบุปผานะครับ ป้องกันจะเพิ่ม 8%เลย และได้รับโบนัสความเสียหายธาตุทั้งหมด 10%เลย จะอยู่ถึง 6 วินาที หรือถ้าไม่มีงบเปิดอาวุธเนี่ย อันอื่นก็ใส่ได้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธ craft ก็ได้นะ จะเป็น craft นัดลานนะครับ เมื่อเราใช้ skill ธาตุจะเพิ่มพลังป้องกัน 16%เลยนะ อันนี้ขัดหนึ่งนะ ซึ่งใช้งานง่ายและฟรีด้วย หรือถ้าใครทันดาบกิจกรรม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ากิจกรรมตอนไหน แต่รู้สึกว่านานมากๆ นั่นก็คือดาบซินดาบ้านะครับ ก็จะใช้ได้เหมือนกันเลย หรือจะเป็นดาบคู่บ้านคู่เมือง ก็จะเป็นดาบฟาโวได้เลยนะ หรือถ้าเราเอามา buff ทีมดาบฟรีดอมประจำตัวคาซึฮะก็ได้นะ แต่นอกนั้นเนี่ยของสาย DPS เลย อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะสำหรับสาย DPS Artifact นะครับ เซตเดียวเลยนะครับ ก็ต้องเป็นเซตของนัดลานเลยจะเป็นเซต Cinder City เซตเดียวเท่านั้นนะ ออฟลักนะครับ นาฬิกาเป็นป้องกันหรือฟื้นพลังงาน ซึ่งฟื้นพลังงานเราใส่ได้ต่อเมื่อค่าฟื้นพลังงานยังมีน้อยนะครับ ถ้วยเป็นป้องกันนะครับ หัวเป็นโบนัสรักษาเท่านั้นนะ ส่วนออฟรองนะครับก็จะเป็นป้องกันฟื้นพลังงาน crit rate crit damage นะครับ เรื่องของกลุ่มดาวนะครับ ซึ่ง C1 ทำอะไรได้ ค่าวิญญาณราตรีและโฟจิสตันที่ใช้ในสถานะพรวิญญาณราตรีของซิโรเนนเนี่ยลดลง 30%เลย และขีดจำกัดของค่าวิญญาณราตรีจะนานขึ้น 45%เลย กลุ่มดาวอันนี้เนี่ยมันก็แค่ลดระยะเวลาพรราตรีนั่นเองนะ ซึ่ง C1 มันไม่ใช่ไฮไลท์ แต่ C2 นี่แหละไฮไลท์มากๆเลยนะ คือกลุ่มดาวที่เก่งเอามากๆทำอะไรได้ ธาตุหินจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50%ธาตุไฟโจมตีเพิ่มขึ้น 45%น้ำพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 45%น้ำแข็งความแรงคิเพิ่มขึ้น 60%ไฟฟ้าฟื้นฟูพลังงาน 25 หน่วย และเวลา cooldown ของถ้าไม่ตายเนี่ยจะลดลง 6 วินาทีเลย ซึ่งอันนี้แหละกลุ่มดาวอันนี้แหละคือโคตรเก่งเลยนะสำหรับกลุ่มดาวซิโรเนน ซึ่งแนะนำว่าเปิด C2 คุ้มกว่าถ้ามีงบนะ โอเคครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการ showcase แต่ละทีมนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยซิโรเนนจะเก่งแค่ไหนสำหรับกลุ่มดาว C2 นะ โอ้ผมจินตนาการได้เลยนะครับว่ามันต้องแบบเทพเก่งแน่นอนนะ พร้อมยังพร้อมแล้วไปลุย
避けられる？僕をたたえよ、歌え、僕の名前。けなさい。けなさい。打ち続けて。
みんながそばにいて。
やっほー。それ。あと何発でしょう。じゃじゃーん。打ち続けて。うん。
いいか、あと何発でしょう。はっ、ほっ、と。
わけ、山の地。
ふっ、ほれ。
じゃあ行くよ。
騒ぐな。
世界を熱狂の渦にお披露目。
風の雲の行くごと。
やはり神戸をさ
僕をたたえよ、歌え、僕の名のもとに。
静粛に。
響け、悪の目。
雲が借りなく時。
私は下げす。
どよめく神学か。
風を知れ。
お披露目だ。
じゃあ行くよ。
もみちが散らまく。
私は帰ってきた。
光り輝くがいい。
響け、悪の目。
通信統一。風よ。
じゃあ行くよ。
僕をたたえよ、世界を熱狂の渦に。
見切りました。どの目が出るか。稲光、すなわち永遠なり。と、やっ。た、はって、裁きの雷。
どよめく神学、火炎を。
歌え、僕の名のもとに。
ひゅっ、無我の境。はっ、た、た、し、ふん、はっ、はっ、せ、て、ふん、そこ、ふっ、はっ、ふん、見切りました。
光り輝
響け、格のない。じゃあ行くよ。
ここより寂滅の時。はっとさっやっ。
今回は大物が釣れたよ。
話が通じないなら。
糸よ、工作せよ。
サブサメソアタック。来たよ。サーフボード貸そうか。熱々でしょ。
うん。
命を捨てに
万歳の名において。
ファッションは私が定義する。
ローズクラッカ
じゃあ行くよ。
ー。あと何発でしょう。これってサンダ
絹のような弱さ。
姿を見せよ、オズ。避けられる？あ、これってサンダ
風の行く先を風も雲も行くごと。
どれどの目が出るかしら。
火のように永遠なる貫かよ。悪くない攻撃だった。
響け、格のない。
権限。
はっはっ、行こう。
命を捨てに来た。
風の赴くままにもみちを散らまく推し。
終わりです。
ここまで。
おい。
やはりダメだ。
おやおや。さ
わけ山の地。どれ。
おい、ふた。
じゃあ行くよ。
捕まえた。やった。
借りなく時。
どよめく神学、火炎を刻め。
風よ。
糸よ、工作せよ。
もみ散る。散らまく。
じゃあ行くよ。
神里流。消滅。
じゃじゃーん、世界を熱狂の渦に。
踊りなさい。
行こう。風の行く先を。
響け、学の音。
お披露目だ。
雲の借りなく時。
歌え、僕の名のもとに。
失礼。
愛。
じゃじゃーん。
桜吹雪。
風の赴くままに。いざ風の雲の行くごと。
山立ち。じゃあ行くよ。
久方ぶりの相手ですね。踊り。
お披露目だ。
風を知れ。
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในการ test ทีมซิโรเนนนะ ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันหลากหลายมันเล่นได้หลายทีมเอามากๆเลยนะ มันอารมณ์มันเหมือนคาเซฮะนี่นะ อันนี้คือคาเซฮะในเวอร์ชั่นธาตุหินก็ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคอนเทนต์หน้าได้บ๊ายบายครับผมไปแล้วนะไปแล้วนะ